ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก อนาคตไกลชี้รัฐประหารมีโอกาสเกิดขึ้นอีก หากบ้านเมืองยังมีนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิด ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับพรรคอนาคตไกลนะครับก็ได้ดำเนินการในพรรคการเมืองครับก็มีการออกมาให้สื่อมวลชนได้เห็นนะครับออกมาตั้งข้อคำถามออกมาตั้งข้อสังเกตออกมาวิพากษ์วิจารณ์ก็อย่างที่บอกว่าพรรคอนาคตไกลไม่เกี่ยวกับพรรคก้าวไกลนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับคนละพรรคเลยนะครับเพียงแค่ชื่ออาจจะคล้ายกันหรือสัญลักษณ์นะครับที่เป็นรูปสีอาจจะคล้ายกันแต่ต้องยืนยันว่าไม่ใช่พรรคก้าวไกลเพราะพรรคอนาคตไกลก็มีจุดยืนของพรรคเองนะครับและก็มีการออกมานะครับให้สัมภาษณ์หรือให้ข่าวแบบนี้ครับอนาคตไกลเนี่ยชี้ว่ารัฐประหารมีโอกาสเกิดขึ้นอีกหากบ้านเมืองยังมีนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิด ครบ 92 ปีเปลี่ยนแปลงการปกครองไทย 2475 การเมืองไทยยังวนลูปแย่งชิงอำนาจอนาคตไกลชี้รัฐประหารมีโอกาสเกิดขึ้นอีกหากบ้านเมืองยังมีนายกหุ่นเชิด 24 มิถุนายน 2567 ที่พรรคอนาคตไกลถนนสุโขทัยนายพระวัฒน์เชี่ยวชาญนะครับเชี่ยวชาญเรือนะครับโฆษกพรรคอนาคตไกลกล่าวว่าในโอกาสครบรอบ 92 ปีตรงกับวันเปลี่ยนแปลงการปกครองในระบอบการปกครองสมบูรณาญาสิทธิราชเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรืออภิวัตสยามเปลี่ยนแปลงระบอบใหม่เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 ซึ่งที่คณะราษฎรต้องการให้เกิดการพัฒนาของประเทศสยามในการยกระดับ การพัฒนาความเจริญของบ้านเมืองเหมือนต่างประเทศในยุโรปคือการปกครองประชาชนเพื่อประชาชนโดยประชาชนโดยหลักนิติรัฐได้แก่การมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศและการมีระบบรัฐสภาแบ่งแยกอำนาจโดยเรียกร้องสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของประชาชนในสยามประเทศ เป็นยึดหลักนะครับ6ประการของคณะราษฎรเห็นได้ว่าการเมืองไทยจากอดีตนับตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครองมีการแย่งชิงอำนาจของคณะบุคคลต่างๆจนเกิดรัฐประหารหลายครั้งฉีกทำลายรัฐธรรมนูญและเขียนใหม่ซ้ำซากวนเวียนโดยการออกแบบสถาบันการเมืองเพื่อให้สมดุลในความเป็นรัฐไทยล่าสุดยกระดับการใช้ยาแรงขึ้นมาในการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบจะเห็นได้จากรัฐธรรมนูญ 2560 มาตรา 235 วรรคที่ 1 บัญญัติคำว่า จริยธรรมร้ายแรงไว้ในรัฐธรรมนูญเพื่อจะกำจัดนักการเมืองระดับชาติที่กระทำผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงออกจากสนามการเมืองอย่างเด็ดขาดตลอดชีวิตและทั้งเพิ่มอำนาจ เครื่องมือให้กับกกต.ในการแจกใบส้มระหว่างจัดการเลือกตั้งหากพบเห็นการกระทำความผิดอันมีเหตุหลักฐานอันควรเชื่อว่าสุจริตการเลือกตั้งโดยคำวินิจฉัยชี้ขาดของกกต.ที่แจกใบส้มเป็นที่สุดบัญญัติไว้ในมาตรา 225 วรรค 2 ซึ่งผลพวงจากการอุดช่องว่างจากข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในอดีตเพื่อแก้ปัญหาทางการเมืองเหมือนในประเทศที่พัฒนาแล้ว นายภวัตกล่าวอีกว่านะครับตนเห็นว่าแม้การออกแบบรัฐธรรมนูญเพื่อยกระดับการปราบปรามการทุจริตเห็นได้ชัดในการออกแบบองค์กรอิสระต่างๆเช่นกกต.ปปช.ผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นต้นอยู่ในระนาบเดียวกันกับฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารและฝ่ายตุลาการเพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนและคานอำนาจระหว่างกันหากเป็นการใช้อำนาจขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญโดยสุจริตย่อมได้รับการคุ้มครองแต่ความเป็นจริงในทางการเมืองจะเห็นได้ว่ามีตัวแปรทางการเมืองเป็นปรากฏการณ์ความเคลื่อนไหวทางการเมืองนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคเพื่อไทยเป็นร่างทรงในเงาของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและถูกพักโทษโดยยังไม่ได้พ้นโทษและล่าสุดยังถูกอัยการฟ้องในมาตรา 112 กรณีให้สัมภาษณ์ในต่างประเทศและศาลอาญาในการประกันตัวพบว่านายทักษิณออกอีเวนต์บ่อยครั้งแต่อ้างว่าไปร่วมงานต่างๆแทนที่จะกลับบ้านเพื่อมาเลี้ยงหลานตามวัตถุประสงค์ที่ขอกลับเข้าประเทศหลังหลบหนีไปอย่างยาวนานแต่การกระทำตรงกันข้ามเดินสายพบแกนนำในกลุ่มต่างๆในสถานที่ต่างๆเพื่อทวงคืนสสพื้นที่เดิมของเพื่อไทยในพื้นที่นั้นพื้นที่นี้ยังไม่รวมถึงการเมืองระดับท้องถิ่นอย่างจังหวัดปทุมธานีในการเลือกตั้งซ่อมนายกอบจ.นะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ออกมานะครับมีการวิพากษ์วิจารณ์ก็ต้องรอดูนะครับว่าการเมืองจะเป็นยังไงร้อนแรงขนาดไหนแต่การเลือกตั้งครั้งหน้าก็คงจะมีพรรคอนาคตไกลนะพรรคอนาคตไกลเนี่ยเข้ามานะครับเป็นอีกหนึ่งพรรคที่น่าจับตามองหรือเปล่าครับต้องติดตามครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ